เมื่อสารวัตรต้องปลอมตัวเข้าไปเป็นนักโทษในเรือนจำแต่แทนที่จะได้ความจริงเขากลับถูกหักหลังถูกล้อมด้วยความลับดำมืดและค้นพบเบื้องหลังที่เขาไม่เคยคาดคิด ใครกันแน่คือมิตรใครกันแน่คือศัตรูและเขาจะเอาชีวิตรอดพร้อมเปิดโปงความจริงได้หรือไม่ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณลุ้นทุกวินาทีจนไม่อาจละสายตาได้แม้แต่ตอนเดียว สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่องในยามค่ำคืนถนนใหญ่เงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าที่ส่องให้เห็นเงาร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินฝ่าสายฝนไปช้าๆชายคนนั้นคือสารวัตรตนทีนายตำรวจสืบสวนมากฝีมือที่ใครๆต่างรู้จักในความเด็ดขาดและตรงไปตรงมาทว่าภายใต้ความเข้มแข็งนั้นเขาซ่อนบาดแผลลึกในใจที่ไม่มีใครล่วงรู้ นอทีสูดหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าสู่ตึกสูงกลางกรุงเทพซึ่งเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลเขารู้ดีว่าการถูกเรียกตัวด่วนกลางดึกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน ภายในห้องประชุมลับบรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออกมีเพียงแสงไฟสีขาวส่องโต๊ะไม้ยาวที่รายล้อมไปด้วยนายตำรวจระดับสูง ผู้บัญชาการวิเชียรชายสูงวัยในชุดเครื่องแบบเต็มยศนั่งอยู่หัวโต๊ะดวงตาคมกริบจ้องตรงมาที่นาที นาทีฉันมีภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตนายรออยู่เสียงของวิเชียรดังชัดเจนแฝงด้วยน้ำหนักที่ไม่อาจปฏิเสธ นาทีเลิกคิ้วขึ้นน้อยๆภารกิจอะไรครับท่าน วิเชียรผลักแฟ้มเอกสารหนาไปตรงหน้าเขาภายในเต็มไปด้วยภาพถ่ายและรายงานเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดที่โยงใยไปถึงผู้มีอิทธิพลทั้งในและนอกเรือนจำเรามีข่าวว่ามีเครือข่ายใหญ่กำลังใช้เรือนจำเป็นฐานบัญชาการรับการค้ายาการฟอกเงินทุกอย่างเริ่มจากข้างในแต่เราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนพอ นาทีพลิกดูแฟ้มอย่างรวดเร็วดวงตาเริ่มเคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆวิเชียรก้มตัวเล็กน้อยแล้วพูดช้าๆชัดๆฉันต้องการให้นายปลอมตัวเป็นนักโทษเข้าไปสืบหาความจริงในนั้น คำพูดนั้นทำให้นาทีชะงักมือที่กำลังเปิดแฟ้มค้างไว้กลางอากาศความเงียบปกคลุมห้องไปชั่วขณะ ปลอมตัวเป็นนักโทษเขาทวนเสียงต่ำ ใช่วิเชียรตอบสั้นๆแต่ดวงตาของเขาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อยนี่เป็นวิธีเดียวที่จะเข้าถึงขบวนการนั้นได้เราเลือกนายเพราะความเด็ดเดี่ยวและไม่มีใครสงสัยนายจะถูกจัดฉากให้กลายเป็นนักโทษคดีทำร้ายร่างกายโทษจำคุกห้าปีแต่แท้จริงแล้ว ภารกิจนี้คือกุญแจสำคัญในการโค่นล้มขบวนการทั้งเครือข่าย หัวใจของนาทีเต้นแรงเขารู้ดีว่าภารกิจเช่นนี้เสี่ยงอย่างยิ่งไม่เพียงเสี่ยงต่อชีวิตหากแต่เสี่ยงต่อเกียรติและชื่อเสียงด้วยหากความจริงถูกเปิดเผยเขาอาจถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรไปตลอดชีวิต ทว่าสิ่งที่ทำให้เขานิ่งงันยิ่งกว่าคือในแฟ้มเอกสารนั้นมีชื่อของนักโทษคนหนึ่งที่สะดุดตาเขาอย่างแรงกรกฎอดีตนักข่าวอิสระที่เคยมีข่าวว่าหายสาบสูญไปหลายปีก่อนซึ่งในอดีตเคยสืบคดีที่เกี่ยวพันกับการตายของพ่อแม่เขาโดยตรง สายตาของนาทีแข็งกร้าวขึ้นทันทีท่านแน่ใจหรือครับว่าคนคนนี้ยังมีชีวิตอยู่จริง วิเชียรหลบเลี่ยงสายตาไปเล็กน้อยก่อนตอบเสียงเรียบข่าวกรองบอกว่าเขาถูกจับเข้ามาอย่างเงียบๆด้วยคดีที่ถูกสร้างขึ้น นายไปสืบเอาเองก็แล้วกัน คำตอบนั้นทำให้นิธิคล้ายถูกไฟลุกเผาในใจเขารู้สึกทั้งโกรธทั้งสับสนแต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าโอกาสที่จะไขปริศนาความจริงในอดีตของครอบครัวอาจอยู่ตรงหน้านี้เอง ผมยินดีรับภารกิจนี้ครับเขาตอบเสียงหนักแน่นแม้หัวใจจะสั่นไหว หลายวันต่อมาข่าวใหญ่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ สารวัตรตนทีก่อเหตุทะเลาะวิวาทจนถูกจับกุม แน่นอนทุกอย่างคือการจัดฉากทุกขั้นตอนถูกเตรียมการมาอย่างรัดกุมแต่นักข่าวและสังคมไม่มีวันรู้ความจริงนาทีถูกนำตัวขึ้นศาลและถูกตัดสินจำคุกห้าปีอย่างรวดเร็วก่อนจะถูกส่งไปยังเรือนจำกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย ระหว่างที่รถนักโทษแล่นผ่านประตูเหล็กสูงชันเสียงประตูปิดดังคลืดดดทำให้นาทีรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความมืดมน บรรยากาศภายในเรือนจำชวนให้ขนลุกกลิ่นอับชื้นผสมเสียงโห่ร้องของนักโทษที่จับตามองนักโทษใหม่อย่างจ้องอยู่นาทีพยายามเก็บอาการนิ่งแต่สายตาแหลมคมของเหล่านักโทษทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทุกอนู เหยื่อรายใหม่มาแล้วเว้ยเสียงหัวเราะดังลั่นจากมุมหนึ่ง ผู้คุมตะโกนขู่ให้ทุกคนเงียบก่อนจะผลักทีเข้าไปในแดนกักกันเขารู้ดีว่านับจากนี้ทุกก้าวคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ทว่าท่ามกลางเสียงอึกทึกนั้นนาทีเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่มุมกำแพงใต้แสงสลัวใบหน้าซูบผอมดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลับที่ซ่อนเร้น เขาคือกรกฎชายที่หายสาบสูญไปจากโลกนี้นานหลายปี หัวใจของนาทีเต้นแรงอีกครั้งความจริงที่เขาตามหากำลังจะเริ่มเปิดเผยแต่เขาไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกสู่เบื้องหลังที่ไม่มีวันคาดคิด เสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังกริ๊งกริ๊งตามทางเดินยาวของแดนกักกันก่อนที่ผู้คุมสองคนจะปลดกุญแจมือและผลักทีเข้าไปในห้องขังหมายเลขสิบเจ็ดประตูเหล็กหนาที่ปิดลงด้วยเสียงดังสนั่นโครมเหมือนปิดตายโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ห้องขังสี่เหลี่ยมแคบๆเต็มไปด้วยกลิ่นอับเหล็กดัดขึ้นสนิมและสายตาของนักโทษอีกหลายคนที่จับจ้องมาที่เขาเหมือนสัตว์นักล่าเจอเหยื่อรายใหม่ เฮ้หน้าอย่างมึงนี่มันหมูในเขียงชัดๆชายร่างใหญ่สักเต็มแขนชื่อเดชาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเย็นชาเขาเป็นหัวโจกของแดนนี้ทุกคนต่างก้มหัวให้ นาทีสบตากับเดชาโดยไม่หลบเลี่ยงเขารู้ดีว่าหากแสดงความกลัวเพียงนิดเดียวก็จะถูกกินหัวตั้งแต่วันแรก ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นๆนาทีตอบเสียงเรียบแววตาเยือกเย็นจนเดชาเองชะงักเล็กน้อย นักโทษรอบข้างหัวเราะครืนแต่ก็แฝงด้วยความสนใจในนักโทษใหม่ที่กล้าสวนหัวโจกตั้งแต่แรกเจอ คืนนั้นบรรยากาศในห้องขังเงียบกว่าที่คิดนาทีนอนบนฟูกเก่าๆข้างกำแพงด้านมุมอีกฝั่งคือวิชัยชายเงียบขรึมที่ไม่พูดกับใครเลยดวงตาของเขาดูเหมือนเก็บงำความลับบางอย่างไว้ส่วนมุมใกล้ประตูนั้นเขาเห็นกรกชะนั่งกอดเข่าสายตาล่องลอยไปไกลเหมือนคนที่ถูกพรากทุกสิ่งไปจากชีวิต หัวใจในทีเต้นแรงเขาอยากเข้าไปคุยแต่รู้ดีว่าหากรีบร้อนเกินไปอาจเป็นอันตรายเขาต้องรอจังหวะที่เหมาะสม รุ่งเช้าเสียงนกหวีดดังขึ้นนักโทษทั้งหมดถูกต้อนออกไปยังลานกว้างเพื่อออกกำลังกายและทำกิจกรรมกลางแจ้งแดดยามเช้าส่องกระทบกำแพงสูงที่เต็มไปด้วยลวดหนามยิ่งทำให้บรรยากาศดูอึดอัด เดชาเดินเข้ามาหาทีอีกครั้งคราวนี้มีลูกน้องตามมาหลายคนมึงกล้าสวนกูเมื่อวานใช่ไหมวันนี้กูจะดูว่ามึงจะอวดดีได้ถึงไหน ลูกน้องของเดชาสามคนกรูเข้ามาล้อมทีเขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าจะยอมถูกซ้อมหรือสู้กลับเพื่อรักษาศักดิ์ศรี นาทีออกหมัดสวนอย่างเฉียบคมแม้จะถูกโจมตีหลายทางแต่ด้วยทักษะตำรวจสืบสวนที่ผ่านการฝึกมา เขาสามารถโต้กลับได้อย่างแม่นยำจนลูกน้องสองคนล้มคว่ำไป นักโทษที่ยืนดูอยู่รอบๆส่งเสียงโห่ร้องอย่างตื่นเต้นบางคนถึงกับตบมือราวกับกำลังดูการแสดง เดชาหัวเราะดังลั่นฮ่าฮ่าไม่เลวเลยว่านักโทษใหม่มึงกล้ามาก กูชอบ แทนที่เดชาจะโกรธเขากลับตบไหล่ทีแรงๆตั้งแต่นี้ไปมึงอยู่กับกูแล้วกันอย่างน้อยมึงก็ไม่โดนพวกอื่นรังแกง่ายๆหรอก แม้จะไม่เต็มใจแต่ทีก็รู้ว่าการมีเดชาเป็นเกราะกำบังจะช่วยให้เขาอยู่รอดได้ในเรือนจำนรกแห่งนี้ คืนนั้นหลังจากที่บรรยากาศเงียบลงนาทีเดินไปนั่งใกล้มุมของกรกฎเขามองชายผู้นี้อย่างพิจารณาใบหน้าซูบโทรมดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวังแต่ลึกลงไปเขากลับเห็นแววตาของคนที่ยังมีไฟแห่งความจริง คุณคือกรกฎนักข่าวใช่ไหมนาทีเอ่ยเบาๆกรกฎเงยหน้าช้าๆดวงตาสั่นไหวเหมือนถูกสะกิดแผลเก่าแกเป็นใครมาถามเรื่องนี้ทำไม นาทีนิ่งไม่ตอบตรงๆเพียงแต่พูดเสียงหนักแน่นผมเชื่อว่าคุณไม่ควรอยู่ที่นี่คุณถูกใส่ร้าย กรกฎหัวเราะแห้งๆเด็กหนุ่มเอ๋ยความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงหรอกโดยเฉพาะที่นี่ทุกอย่างถูกซื้อขายด้วยเงินและอำนาจ คำพูดนั้นทิ่มแทงหัวใจในทีเขารู้ดีว่ากรกฎพูดความจริงแต่สิ่งที่เขาไม่อาจยอมรับได้คือความจริงอันขมขื่นที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขา กรกฎเอ่ยต่อเบาๆราวกระซิบถ้าแกอยากรู้ความจริง แกจะต้องรอดอยู่ที่นี่ให้นานพอและเลือกให้ถูกว่าควรไว้ใจใคร วันถัดมาเหตุการณ์หนึ่งทำให้นาทีเริ่มตระหนักถึงความอยุติธรรมในเรือนจำผู้คุมสองคนลอบพาเดชาไปห้องลับด้านหลังเรือนจำเมื่อกลับมาเขาถือบุหรี่และอาหารหรูหราที่ไม่มีทางหาได้จากโรงอาหาร โลกที่นี่มีสองกฎเดชากล่าวกับนาทีกฎของผู้คุมและกฎของนักโทษถ้ามึงไม่เลือกข้างมึงก็จะถูกบดขยี้ นาทีเริ่มเข้าใจแล้วว่าภารกิจนี้ไม่ได้มีแค่การสืบเรื่องยาเสพติดแต่มันยังเกี่ยวพันกับเครือข่ายคอร์รัปชันที่กินลึกลงไปถึงรากเหง้าของระบบทั้งหมด แต่สิ่งที่เขายังไม่เข้าใจคือทำไมชื่อของกรกฎถึงปรากฏในแฟ้มภารกิจและเบื้องหลังความจริงนั้นเกี่ยวพันอะไรกับอดีตของครอบครัวเขา หัวใจในทีเริ่มสั่นไหวไปพร้อมกับคำถามที่ไร้คำตอบเขารู้ดีว่าจากนี้ไปทุกก้าวที่เขาเดินในเรือนจำคือการเดิมพันด้วยชีวิต เสียงกุญแจเหล็กดังสะท้อนก้องในเช้าวันใหม่นักโทษทุกคนถูกต้อนออกจากห้องขังเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในลานกว้างแสงแดดส่องกระทบกำแพงสูงและลวดหนามระยิบระยับราวกับกำลังเยาะเย้ยอิสรภาพที่ถูกพรากไป นาทีเดินตามกลุ่มไปเงียบๆสายตาเขากวาดมองรอบๆจับทุกการเคลื่อนไหวทั้งของนักโทษและผู้คุมเขาเริ่มคุ้นชินกับบรรยากาศอึดอัดในเรือนจำแต่ลึกๆในใจยังคงเต็มไปด้วยคำถามและความกดดันที่มากขึ้นทุกวัน ระหว่างนั่งพักหลังการออกกำลังกายนาทีแซงเดินไปใกล้มุมที่กรกฎชอบนั่งเงียบๆเขาหย่อนตัวลงนั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไรในตอนแรก กรกชปลายตามองเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะหยันทำไมถึงยังไม่เลิกยุ่งกับฉันอีกนักโทษใหม่ส่วนใหญ่ถ้าอยากอยู่รอดก็มักจะเลือกเข้าพวกกับแก๊งใดแก๊งหนึ่งไปแล้ว ผมไม่ได้อยากอยู่รอดอย่างเดียวนาทีตอบเสียงเรียบผมอยากได้ความจริง กรกชนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจยาวความจริงนั้นมันอันตรายยิ่งกว่ายาพิษนายรู้หรือเปล่า นาทีสบตาเขาผมรู้แต่ผมพร้อมจะฟัง กรกฎจ้องมองอยู่นานราวกับชั่งใจว่าจะไว้ใจคนตรงหน้าหรือไม่ท้ายที่สุดเขาก็ก้มหน้าแล้วกระซิบเบาๆฉันถูกจับเข้ามาที่นี่ไม่ใช่เพราะอาชญากรรมที่ทำแต่เพราะสิ่งที่ฉันรู้ หัวใจในทีเต้นแรงสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับใคร กรกฎเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำแต่แน่วแน่เกี่ยวกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่และการตายของครอบครัวนาย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจที่เขาแทบหยุดหายใจคุณรู้จักพ่อแม่ผม กรกฎพยักหน้าฉันเคยสืบคดีนั้นพ่อของนายเป็นตำรวจน้ำดีที่ไม่ยอมก้มหัวให้คนชั่วเขาพยายามเปิดโปงขบวนการค้ายาและคอร์รัปชันที่โยงถึงระดับสูงแต่เขาถูกใส่ร้ายและถูกฆ่าตัดตอนส่วนแม่ของนายก็ถูกปิดปากไปพร้อมกัน นาทีรู้สึกเหมือนเลือดในกายสูบฉีดแรงเขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดแล้วใครเป็นคนทำ กรกฉบสายตาฉันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่ชื่อที่ฉันพบคือชื่อเดียวกับที่นายได้รับคำสั่งมาในภารกิจนี้ นาทีตะลึงไปชั่วขณะภาพผู้บัญชาการวิเชียรลอยเข้ามาในหัวเขาไม่อยากเชื่อแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันอย่างน่ากลัว หลังจากการสนทนานั้นนาทีเริ่มถูกจับตามองมากขึ้นเขารู้สึกได้ถึงสายตาของผู้คุมบางคนที่จ้องมองเขาราวกับรู้ความลับบางอย่าง เย็นวันหนึ่งระหว่างเข้าแถวรับอาหารนักโทษคนหนึ่งพยายามทำร้ายเขาด้วยมีดลับที่ซ่อนมาแต่เดชากลับพุ่งเข้ามาขวางไว้ทันเวลาเกิดการชุลมุนกลางโรงอาหารเสียงผู้คุมตะโกนลั่นก่อนจะใช้กระบองฟาดใส่ทุกคนเพื่อหยุดเหตุการณ์ เดชาลากลทีไปมุมเงียบแล้วกระซิบเสียงต่ำมึงเป็นใครกันแน่ตั้งแต่มึงเข้ามากูรู้สึกว่ามีแต่เรื่องแปลกๆตามมา นาทีนิ่งไม่ตอบเขารู้ดีว่าการเปิดเผยความจริงเร็วเกินไปอาจทำให้ทุกอย่างพังแต่แววตาของเดชาเต็มไปด้วยความสงสัยที่ยากจะหลบเลี่ยง คืนนั้นขณะที่นาทีหลับตาพยายามพักผ่อนเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นใกล้เตียงเขาเงามืดสองร่างปรากฏขึ้นพร้อมของแหลมในมือ นาทีพลิกตัวหลบฉับพลันก่อนจะต่อสู้กับนักโทษลอบฆ่าเขาใช้ทักษะที่ฝึกมาในการป้องกันตัวกระแทกคู่ต่อสู้จนล้มลงแต่ก็ถูกมีดกรีดแขนเลือดซึมออกมา เสียงเอะดังขึ้นจนผู้คุมกรูเข้ามาสถานการณ์ถูกหยุดไว้ทันแต่ในใจทีรู้ชัดแล้วว่ามีใครบางคนไม่ต้องการให้เขาอยู่ต่อไป กรกฎเข้ามาหลังเหตุการณ์สงบดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลฉันบอกแล้วไง ความจริงมันอันตรายยิ่งนายขุดลึกมากเท่าไรคนที่อยากฆ่านายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น นาทีเช็ดเลือดที่แขนพลางตอบเสียงหนักยิ่งอันตรายมากเท่าไรยิ่งหมายความว่าผมเข้าใกล้ความจริงแล้ว คืนเดียวกันนั้นเองขณะนะทีนั่งเงียบอยู่ในมุมเขาพบเศษกระดาษถูกซ่อนอยู่ใต้ฟูกเป็นเพียงกระดาษเล็กๆที่มีตัวอักษรเขียนว่า คนที่นายไว้ใจอาจเป็นศัตรู นาทีอ่านซ้ำแล้วซ้ำแล้วความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังเขาไม่รู้ว่าข้อความนี้มาจากใครและที่สำคัญยิ่งกว่ามันหมายถึงใครกันแน่เดชาวิชัยหรือแม้แต่กรกฎเอง ทุกอย่างเริ่มเลือนรางจนเขาไม่อาจแยกออกได้ว่าใครคือมิตรและใครคือศัตรู แต่สิ่งเดียวที่เขามั่นใจคือ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยทีละน้อยและมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เสียงฝนโปรยลงมาอีกครั้งในค่ำคืนอันมืดมิดละอองน้ำกระทบกับหลังคาสังกะสีของเรือนจำดังติ้งติ้งเป็นจังหวะซ้ำๆที่ฟังดูน่าหดหู่ยิ่งกว่าความเงียบ นาทีนั่งพิงกำแพงห้องขังสายตาจ้องไปยังเงาร่างของนักโทษคนอื่นที่นอนเรียงรายเสียงกรนประสานกันกลายเป็นบรรยากาศที่กดดันอย่างประหลาดเขาไม่อาจข่มตาหลับได้หลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารเมื่อคืนก่อนความรู้สึกว่าถูกจับตามองยิ่งทวีคูณ คนที่นายไว้ใจอาจเป็นศัตรูข้อความบนเศษกระดาษยังวงเวียนในหัวทีเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนและไม่รู้ว่าควรเชื่อมันหรือไม่ เขานึกถึงเดชาหัวโจกที่บางครั้งช่วยปกป้องแต่บางครั้งก็ดูเหมือนเล่นเกมของตัวเอง เขานึกถึงวิชัยนักโทษเงียบขรึมที่แทบไม่เคยพูดแต่กลับสังเกตทุกอย่างรอบตัวได้อย่างเฉียบคม และเขานึกถึงกรกฎผู้ชายที่อ้างว่ารู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่เขาแต่เขาจะไว้ใจได้จริงหรือ หัวใจในทีเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆรุ่งเช้าขณะนักโทษกำลังเข้าแถวผู้คุมคนหนึ่งชื่อร้อยตรีก้องภพเดินเข้ามาใกล้ทีเขาเป็นชายร่างสูงใหญ่ใบหน้าคมเข้มแต่สายตาเต็มไปด้วยแววเจ้าเล่ห์ นักโทษใหม่เขากระซิบชิดหูอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครจริงๆนาทีขมวดคิ้วทันทีแต่ยังคงเก็บอาการร่างกายเกร็งพร้อมรับมือ อย่าลืมที่นี่ไม่ใช่โลกของตำรวจแต่เป็นโลกของกู ถ้ามึงยังอยากมีลมหายใจอยู่ต่อมึงต้องเลือกข้างให้ถูก จากนั้นก้องภพหัวเราะเบาๆแล้วตบไหล่ที่แรงๆก่อนเดินจากไปทิ้งความสับสนและความกังวลไว้ในใจเขา คืนนั้นกรงชพานทีไปยังจุดมืดหลังโรงงานเก่าในเรือนจำที่นั่นเงียบพอที่จะพูดคุยได้โดยไม่ถูกจับตา นาทีฉันต้องบอกนายบางอย่างกรกฎเอ่ยเสียงสั่นคนที่นายเชื่อว่าเป็นผู้บัญชาการใหญ่ผู้ที่ส่งนายมาที่นี่ แท้จริงแล้วเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อแม่แก คำพูดนั้นทำให้นาทีเหมือนโลกถล่มเขากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเนื้อ ท่านวิเชียรเสียงเขาแทบขาดห้วง กรกฎพยักหน้าใช่ฉันมีหลักฐานแต่ไม่เคยได้ส่งออกไปเพราะถูกจับเข้ามาที่นี่เสียก่อนเขาวางแผนทุกอย่างเพื่อปิดปากฉันและตอนนี้เขาอาจจะกำลังใช้แกเป็นหมากอีกตัวหนึ่ง เช้าวันต่อมาระหว่างที่นักโทษถูกพาไปทำงานในเรือนโรงไม้เดชาเดินเข้ามาหาที่สีหน้าดุดันผิดปกติ เมื่อคืนมึงไปคุยอะไรกับกรกฎเดชาถามเสียงเย็น นาทีชะงักเล็กน้อยพยายามตอบเลี่ยงก็แค่ถามเรื่องทั่วๆไปทำไม เดชาจ้องตาเขม็งก่อนจะหัวเราะหยันอย่าคิดว่ากูไม่รู้ ไอ้กรกฎมันไม่ใช่คนที่มึงควรไว้ใจมันโกหกทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด นายแน่ใจเหรอนาทีสวนกลับทันควัน แน่สิวะเดชาตะคอกเสียงดังมึงเข้ามาที่นี่กูก็ช่วยมึงหลายครั้งแต่สุดท้ายมึงกลับไปเข้าพวกกับไอ้ตัวปัญหานั่น ก่อนที่นาทีจะพูดอะไรเดชาก็ผลักเขากระแทกกำแพงเต็มแรงนักโทษหลายคนหันมามองอย่างสนใจเสียงซุบซิบดังไปทั่ว ต่อจากนี้มึงไม่ใช่พวกกูอีกแล้วเดชาพูดเสียงเย็นก่อนจะเดินจากไปทิ้งให้นาทียืนอยู่ท่ามกลางสายตาไม่เป็นมิตรของนักโทษทั้งแดน คืนนั้นเองขณะที่นาทีนั่งเงียบอยู่ในห้องขังวิชัยที่ปกติไม่เคยพูดอะไรเดินเข้ามาใกล้แล้วกระซิบเสียงต่ำ นายกำลังเดินอยู่บนเส้นด้าย ทั้งเดชาทั้งกรกฎไม่มีใครพูดความจริงทั้งหมดหรอก นาทีหันไปมองเขาอย่างไม่เชื่อหูแล้วนายละรู้ความจริงใช่ไหม วิชัยยิ้มมุมปากเล็กน้อยบางทีฉันรู้อะไรมากกว่าที่นายคิดแต่ปัญหาคือนายจะรับมันไหวไหม คำพูดนั้นเหมือนทิ้งปริศนาอีกชิ้นไว้ให้หัวใจในทีเต็มไปด้วยความสับสน สองวันต่อมาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนในเรือนจำนักโทษบางส่วนลอบก่อการจลาจลเล็กๆผู้คุมวิ่งกรูเข้ามาปราบปรามสถานการณ์โกลาหลวุ่นวาย นาทีถูกผลักกระแทกเข้ากับกำแพงเลือดไหลที่หน้าผากแต่ในความโกลาหลนั้นเขาเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นก้องภพผู้คุมคนนั้นกำลังลอบส่งซองเอกสารให้กับเดชาก่อนจะรีบเก็บมันไว้ในเสื้อ ทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้นในทันทีเครือข่ายคอร์รัปชันในเรือนจำไม่ได้มีแค่ผู้คุมแต่โยงใยไปถึงแก๊งนักโทษและเหนือสิ่งอื่นใดเบื้องหลังทั้งหมดอาจเชื่อมตรงไปถึงผู้บัญชาการวิเชียร นาทีนั่งหอบหายใจอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเลือดอุ่นๆไหลอาบหน้าแต่ในดวงตากลับลุกโชนด้วยไฟแห่งความจริง เขารู้แล้วว่าภารกิจนี้ไม่ใช่แค่การสืบแต่เป็นกับดักที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก เสียงหวูดไซเรนก้องไปทั่วเรือนจำหลังการจลาจลยุติลงแต่ความเงียบที่ตามมาไม่ได้หมายถึงความสงบหากแต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นไปด้วยแรงกดดัน นาทีนั่งอยู่มุมห้องขังเลือดที่หน้าผากยังแห้งกรังติดอยู่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดเขาไม่เพียงแต่ถูกบีบให้เลือกข้างแต่ยังถูกหักหลังจากทุกทิศทาง คืนนั้นนาทีไปหากรกฎอีกครั้งในมุมมืดหลังโรงงาน บอกฉันมาตามตรงหลักฐานที่นายมีมันคืออะไรนาทีถามเสียงแข็ง กรกฎยื่นซองเอกสารเก่าๆใบหนึ่งมาให้ข้างในมีรูปถ่ายและเอกสารการโอนเงินลับๆที่โยงไปถึงผู้บัญชาการวิเชียรและแก๊งค้ายา นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บไว้ได้ก่อนถูกจับพ่อแม่ของนายพวกเขาถูกฆ่าเพราะดันไปเจอข้อมูลนี้โดยบังเอิญกรกฎเอ่ยเสียงสั่นและตอนนี้ นายคือความหวังเดียวที่จะเปิดโปงมัน นาทีมองหลักฐานนั้นด้วยมือที่สั่นไหวหัวใจเขาเหมือนถูกแทงซ้ำทุกอย่างที่เขาสงสัยกลายเป็นจริง เช้าวันต่อมาเดชาเรียกกลทีไปที่ลานกว้างหลังโรงไม้สายตาของนักโทษหลายสิบคู่จับจ้องอยู่รอบๆนาที มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่เดชาพูดเสียงดังพร้อมชูซองเอกสารที่ก้องภพให้ไว้หลักฐานทั้งหมดมันอยู่ที่กูแล้ว นาทีตะลึงสิ่งที่กรกฎเพิ่งมอบให้เมื่อคืนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้กรกฎมันหลอกใช้มึงกูต่างหากที่ถืออนาคตมึงไว้เดชาหัวเราะก้องเลือกซะมึงจะอยู่กับกูหรือจะตายที่นี่ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันนักโทษบางคนคว้ามีดเหล็กขึ้นมาราวกับพร้อมจะเข้ารุม ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายเสียงปืนก็ดังขึ้นปัง ผู้คุมก้องภพเดินเข้ามาสีหน้าเต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวเลิกเล่นตลกได้แล้วทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของกู นาทีสบตาก้องภพอย่างไม่หวั่นไหวนายเป็นแค่เครื่องมือของผู้บัญชาการวิเชียรสินะ ก้องภพหัวเราะหยันแกฉลาดดีนี่แต่ก็สายไปแล้วไม่มีใครออกไปจากที่นี่พร้อมความจริงได้หรอก ทันใดนั้นเสียงไซเรนจากด้านนอกก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นสัญญาณการบุกเข้าของหน่วยตรวจสอบภายใน ความโกลาหลปะทุขึ้นอีกครั้งก้องภพกับผู้คุมที่รับเงินใต้โต๊ะพยายามทำลายหลักฐานขณะเดียวกันเดชาก็พยายามใช้ซองเอกสารเป็นข้อแลกเปลี่ยนชีวิต นาทีรู้ดีว่าหากเขาไม่ตัดสินใจตอนนี้ทุกอย่างจะสูญเปล่า เขาพุ่งเข้าใส่เดชาเกิดการต่อสู้กลางลานนักโทษคนอื่นกรูกันเข้ามาแต่ด้วยความพยายามสุดแรงนาทีคว้าซองหลักฐานคืนมาได้ก่อนจะถูกก้องภพเล็งปืนใส่ ปัง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งแต่แทนที่จะเป็นนาทีที่ล้มลงกลับเป็นก้องภพที่สุดหวบวิชัยนักโทษเงียบขรึมที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตนยิงสวนออกมาจากมุมมืด ฉันบอกแล้วฉันรู้อะไรมากกว่าที่นายคิดวิชัยกล่าวเสียงเรียบ ในที่สุดหน่วยตรวจสอบภายในบุกเข้ามาควบคุมสถานการณ์นาทีส่งมอบซองหลักฐานให้เจ้าหน้าที่อิสระที่ไว้ใจได้หลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ผู้บัญชาการวิเชียรถูกจับกุมในข้อหาคอร์รัปชันและฆาตกรรมอำพรางเรื่องราวการโกงกินภายในเรือนจำถูกเปิดโปงอย่างหมดเปลือก นาทีถูกเปิดเผยตัวตนว่าเป็นสายลับที่เสี่ยงชีวิตเพื่อความยุติธรรมเขาได้รับอิสรภาพกลับคืนมาแม้ต้องสูญเสียความไว้ใจจากหลายคนระหว่างทางแต่เขาก็ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดความจริง วันที่เขาก้าวออกจากเรือนจำเสียงนกที่บินผ่านฟ้ายามรุ่งสางทำให้หัวใจนาทีรู้สึกอิสระอย่างแท้จริง เขาหยุดยืนมองท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้นแล้วพูดกับตัวเองเบาๆพ่อแม่ผมทำสำเร็จแล้ว รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าแม้แผลในใจยังไม่หายแต่ในแววตาของนาทีกลับเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวังความหวังที่ว่าสักวันความยุติธรรมจะไม่ใช่เพียงแค่คำโกหก